ครับศุภโชติครับศุภโชติ ไชยสัจครับและที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ท่านสสวรภพวิริยะโรจน์นะครับพวกเราสสบัญชีรายชื่อจากทางพรรคประชาชนครับวันนี้สาเหตุที่เราต้องออกมาแถลงข่าว ก็เพราะว่ารัฐบาลคุณอนุทินครับ กำลังใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดครับในการเดินหน้ารับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมครับและมันก็จะส่งผลกระทบต่อค่าไฟของพี่น้องประชาชนในระยะยาวอย่างแน่นอน สิ่งที่เราคาดหวังครับตั้งแต่ที่ทางรัฐบาลชุดใหม่นี้ได้มีการอ่านคำแถลงนโยบาย เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะไม่สร้างปัญหาเพิ่มครับ ไม่สร้างภาระต้นทุนใหม่ ไม่สร้างภาระต้นทุนที่ผูกพันค่าไฟกับพี่น้องประชาชนระยะยาว แต่ว่าตลอดระยะเวลาไม่กี่เดือนครับรัฐบาลนี้มีการดำเนินงานทางด้านนโยบายที่ผิดปกติครับ อย่างโครงการแรกครับโครงการรับซื้อไฟฟ้า จำนวน 2,100 เมกะวัตต์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ RE Big Lot แล้วก็โครงการที่2ครับโครงการใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆจะมีการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มกันอีก 1,500 เมกะวัตต์ รวมแล้วรัฐบาลนี้กำลังเดินหน้ารับซื้อไฟเพิ่มกว่า 3,600 เมกะวัตต์ครับ สิ่งที่ผมพูดเกิดในช่วงเวลาที่สถานการณ์ของประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าล้นเกินระบบอยู่แล้ว คำถามง่ายๆเรื่องนี้ครับ ในเมื่อเรามีโรงไฟฟ้าล้น ทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงมีความพยายามเร่งรัดที่จะซื้อไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไปอีก ไล่กันไปทีละโครงการครับ อย่างโครงการแรกครับ RE Big Lot 2,100 เมกะวัตต์ ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการเก่าค้างท่อครับซึ่งมติจากรัฐบาลชุดที่แล้วครับ มีคำสั่งให้ชะลอการรับซื้อออกไปก่อน พร้อมกับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบครับ ให้เข้าไปเจรจากับคนที่ได้สัญญาสัมปทานไปเพื่อขอปรับลดราคารับซื้อไฟฟ้าลง แต่ พอมีการเปลี่ยนรัฐบาลครับอยู่ดีๆผลของการเจรจาก็กลับออกมาบอกว่า ให้เดินหน้าต่อได้เลย แสดงว่าการรับซื้อไฟฟ้าจำนวนกว่า 2,100 เมกะวัตต์นี้กำลังจะถูกเดินหน้าต่อ และที่สำคัญมากกว่านั้นครับราคา ที่ใช้ในการรับซื้อจากเดิมบอกว่าจะให้มีการปรับลดราคาลง แต่เราเสียเวลากันไปกันหลายเดือนครับ หน่วยงานเข้าไปเจรจาราคาแล้วแต่สุดท้ายกลับมีมติออกมาบอกว่า จะไม่มีการลดราคารับซื้อแม้แต่สตางค์เดียว ให้ใช้ราคารับซื้อเดิมที่ 2.17 บาท ซึ่งเรื่องนี้ครับรัฐบาลคุณอนุทินต้องตอบให้ชัดเจนครับว่ากระบวนการที่เกิดขึ้น ที่ให้หน่วยงานรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเจรจาปรับลดราคารับซื้อไฟฟ้ากับเอกชนเป็นอย่างไรครับต้องเปิดเผยกระบวนการทุกขั้นตอนให้โปร่งใสครับต้องเปิดเผยสมมุติฐานทุกอย่างที่ใช้ในการเจรจาให้โปร่งใสเช่นกันครับ ให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงภาคประชาสังคมที่กำลังจับตาในเรื่องนี้อยู่ช่วยกันตรวจสอบครับว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าเราเสียเวลากันไปฟรีๆหลายเดือนครับอยากให้ทุกคน มีข้อครหาว่าการเจรจาหรือว่าทำทีว่าจะเจรจาเนี่ยเป็นแค่บทละครบทหนึ่งเท่านั้น เพราะอย่างที่เรารู้กันครับว่าเซ็นวันนี้แต่ว่าผูกพันเรื่องค่าไฟไปอีก 20-25 ปี โครงการแรกครับโครงการเก่าค้างท่อที่ควรจะถูกชะลอ และปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ปัจจุบันมันเดินหน้าต่อ และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ส่วนโครงการที่2ครับโครงการใหม่ที่รัฐบาลนี้ โฆษณาในชื่อโครงการ Quick Big Win อย่างโซล่าชุมชนครับ 1,500 เมกะวัตต์ อันนี้ขัดกับมติเดิมจากรัฐบาลก่อนชัดเจนครับว่าไอ้จำนวนโควต้าไฟฟ้าเพิ่มเติม 1,500 เมกะวัตต์นี้ เคยถูกสั่งให้ ระงับเช่นกันครับ ให้รอครับรอจนกว่าประเทศไทยจะมีแผนพลังงานชาติฉบับใหม่ก่อน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแผน PDP จัดทำแผนอยู่ครับยังไม่ได้มีแผนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรหรือออกมาเป็นทางการเลย แต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับรัฐบาลคุณอนุทินก็มีมติ หยิบโครงการอันเก่านี้กลับมาปัดฝุ่นแล้วก็รับซื้อไฟเพิ่มครับภายใต้ชื่อโซล่าชุมชน ที่สำคัญครับ ราคาเมื่อกี้ 2.17 บาทเรายังบอกว่าแพงแต่ว่าโครงการใหม่นี้ครับกำหนดราคารับซื้อที่แพงกว่าเดิมอยู่ที่ 2.25 บาทต่อหน่วย สำหรับโรงไฟฟ้าประเภทแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นครับก็เป็นคำถามอีกเช่นเดิมครับไปถึงรัฐบาลคุณอนุทินครับว่า สิ่งที่เคย คิดกันว่าเราต้องรอแผนพลังงานชาติหรือแผน PDP ฉบับใหม่ แต่ทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงมีการเร่งรัดให้ประเทศไทยต้องรับซื้อไฟเพิ่ม ทำไมถึงมีการเร่งรัดโครงการที่จะเพิ่มภาระต้นทุนให้กับพี่น้องประชาชนอีก แล้วไอ้คำที่ชื่อว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ย สรุปแล้ว ชุมชนได้ประโยชน์อะไรจากโครงการเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุดครับราคานี้สมมุติฐานคืออะไร 2.17 บาทที่เราพูดกันคิดกันมาตั้งแต่ปี 65 ครับ ปัจจุบันผ่านกันมา 3 ปีแล้ว ต้นทุนทุกอย่างทั้งแผงโซลาร์เซลล์มันลดลง แต่โครงการใหม่กลับมีราคาแพงขึ้น สิ่งนี้สวนทางกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในภาคพลังงานทั่วโลกอย่างชัดเจน และแน่นอนครับว่าทั้งสองโครงการนี้ คนที่จะหยุดได้มีเพียงคนเดียวครับ คือนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ท่านนายกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับ หรือกพช.มีอำนาจเต็มครับในการที่จะยกเลิกการรับซื้อไฟฟ้าทั้งสองรอบนี้ ถ้าท่านไม่ได้ออกมา อธิบายถึงเหตุผลที่ดีพอว่าเราจำเป็นจะต้องรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มไปเพราะอะไร โครงการทั้งสองโครงการนี้ผมและพรรคประชาชนเห็นว่าควรจะยกเลิกทันทีครับ ผมและตัวแทนจากทางพรรคประชาชนครับ จะติดตามการรับซื้อโครงการทั้งสองโครงการนี้อย่างใกล้ชิด เพราะเราคิดว่าการรับซื้อไฟฟ้าทั้งสองรอบ เกี่ยวข้องกับการเมืองในภาพใหญ่ และอาจจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งทางสสวรภพจะขึ้นมาฉายภาพให้ทุกท่านเห็นครับ ขอเชิญครับ
ครับขอบคุณสสสุภโชตินะครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมสสวรภพกับสสสุภโชตินะครับ ก็จริงๆอยากชวนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ชวนพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ชวนกันคัดค้าน นโยบายรัฐบาล แจกโรงไฟฟ้า ให้กับเอกชนก่อนเลือกตั้งอีกครั้งนะครับ อย่างที่เพื่อนของผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับ โครงการอย่างโซล่าชุมชน 1,500 เมกะวัตต์ ชื่อเหมือนจะดูดีนะครับ แต่ไส้ในเนี่ยจริงๆก็คือการที่โครงการที่รัฐ จะแจกโรงไฟฟ้าทำสัญญาซื้อไฟฟ้าจากกลุ่มทุนพลังงาน ในราคาที่แพงขึ้น นะครับ จากเดิมเนี่ย 2.17 เป็นราคาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว จริงๆแล้วต้นทุนพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยลดลงมากกว่า 20% ในตลอด 3 ปีที่ผ่านมานี้ ราคาควรจะถูกลง แต่รัฐบาลกลับตั้งใจที่จะซื้อแพงขึ้น เพื่อให้มีข้ออ้างครับว่าจะนำไปช่วยเหลือชุมชนที่เอกชนร่วมลงทุนให้มีค่าไฟได้ถูกลง แต่ประชาชนคนทั้งประเทศ ทุกคนจะต้องมาเป็นคนร่วมกันหารจ่าย ในต้นทุนค่าไฟฟ้าที่รัฐกำลังจะรับซื้อมาแพงขึ้นครับ และต้องบอกครับว่านโยบายรัฐบาล ที่อนุมัติโรงไฟฟ้าหรือแจกโรงไฟฟ้าให้กับเอกชนเพิ่มเนี่ยครับ ก็ยังเป็นเงื่อนไขเดิมๆครับ ก็คือไม่มีการเปิดประมูลนะครับ และก็ไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่นัก ในประวัติศาสตร์การเมืองและวงการพลังงานของไทยครับ ผมอธิบายย้อนอย่างนี้ครับ ก่อนเลือกตั้ง มีนาคม 2562 เดือนมกราคมปี 2562 ปีเดียวกัน ก็เคยมีนโยบายรัฐบาลขณะนั้น อนุมัติแจกโรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่ หรือว่า IPP 1,940 เมกะวัตต์ ให้กับกลุ่มทุนพลังงานโดยไม่เปิดประมูล ก่อนเลือกตั้งพฤษภา 2566 นะครับ 2 ปีที่แล้ว เดือนเมษาปี 66 ก็คือ 1 เดือนก่อนหน้า ก็มีการประกาศรายชื่อเอกชนที่ได้รับคัดเลือกในการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน หรือ RE Big Lot 5,400 เมกะวัตต์ ที่ไม่เปิดประมูลเช่นกันนะครับ โดยที่มีกลุ่มทุนพลังงานที่ได้รับคัดเลือกรายเดียวเนี่ยมากถึง 40% ของที่เปิดคัดเลือกครั้งนั้นนะครับ และเช่นเดียวกันครับ นี่คือโครงการโซล่าชุมชน โครงการรับซื้อไฟฟ้า 1,500 เมกะวัตต์ อันใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลนี้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในมีนาคมปีหน้าหรือเร็วกว่านั้นนะครับ ซึ่งต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มครั้งนี้ไม่มีเหตุจำเป็นหรือความเร่งรีบใดๆ ที่จะต้องรับซื้อเพิ่มจากรัฐบาลชั่วคราวแบบนี้ เพราะว่าเรามีโรงไฟฟ้าที่ล้นเกินอยู่แล้ว และจริงๆแล้วเราก็ควรจะรอให้มีการทบทวนแผนพลังงานชาติ PDP ก่อนถึงจะรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติม ว่ายังมีความเหมาะสมอยู่ไหมที่ประเทศไทยยังจำเป็นจะต้องรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มีการแจกโรงไฟฟ้าทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากันได้ก่อนเลือกตั้งไปแล้ว สัญญาเหล่านี้ก็จะผูกพันกับประชาชนที่ต้องมาตามจ่ายค่าไฟไปอีกนานแสนนาน โดยที่ประชาชนไม่ได้เป็นคนก่อปัญหาด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจึงชวนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนครับร่วมกันคัดค้านครับนโยบายของรัฐบาลอนุทินครับที่แจกโรงไฟฟ้าอนุมัติการรับซื้อไฟฟ้าให้กับเอกชนก่อนการเลือกตั้งครับ เพราะว่านี่คือผมมองว่าชวนทุกคนตั้งคำถามครับไปยังนายกรัฐมนตรีเช่นกันครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังจะเอาค่าไฟของประชาชนทั้งประเทศ ไปแลกกับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนพลังงานก่อนการเลือกตั้งใช่หรือไม่ครับ ก็ผมกับเพื่อนสมาชิกนะครับสสศุภโชติก็ขอจบการแถลงข่าววันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไม่แน่ใจท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมบ้างไหมครับ